การสนใจของ กลุ่มของวิศวกรรมและอุตสาหกรรมนะซึ่งผมก็มองเห็นว่า ปัญหาหรือโจทย์วิจัยที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะภาคเหนือที่มีอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรเยอะนะครับมันจะมีอะไรที่มัน คล้ายๆกับมีมีความผูกพันกับในเรื่องของปัญหาที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะเพื่อเพื่อให้เกิดภาพที่สามารถที่จะออกไปสร้างโจทย์วิจัยได้เนี่ยเราก็ควรจะเอาเรื่องเหล่านี้มาเพื่อที่จะมารับฟังความคิดเห็นแล้วก็มา ระดมความคิดเห็นกับผู้ที่มีส่วนร่วม ทั้งเป็นภาคของรัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนในท้องถิ่นภาคเกษตรกรนะครับก็สำคัญนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราก็จะลงพื้นที่ไปในวันพรุ่งนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็ได้นัดคนในพื้นที่ไว้จำนวนห้าหกสิบคนนะครับที่จะไปช่วยกันคิดในเรื่องของการว่าเรามี ช่องทางหรือว่าทางเลือกอะไรที่จะปรับ
สามเดือนเนี่ยก็เริ่มเริ่มมึนแล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นงานครึ่งหนึ่ง ในช่วงช่วงต้นนะครับคือการตามหา expert นะครับซึ่งซึ่งก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ พยายามที่จะเพราะฉะนั้นก็เลยโชคดีที่ได้ critical นะครับ human resource ที่ที่เราพอจะ พอจะเข้าถึงได้นะครับ ก็เลยก็เลย มาประกอบร่างกันนะครับนั้นในโครงการ Haze Free Thailand นะครับ จากบริบทของตัวตัวตัวโครงการเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าตัว Haze มันจะเข้าสู่ zero นะครับอาจจะเป็นอาจจะเป็นภาษาที่ ที่ตอนเขียนตัวโครงการนะมันเป็นเจตนารมณ์ที่เราจะเข้าสู่โครงการ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทของตัวโครงการเนี่ยเราคุยกันที่ความน่าจะเป็นนะครับในเรื่องในสองกระบวนการกันคือลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้น นะครับอันที่สองคือลดผลกระทบที่เกิดขึ้นเนื่องจากควันในบริบทตรงนี้นะครับ อันนี้คือภาพรวมของโครงการนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วย ด้วย ภาพตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าในบริบทของปัญหาเนี่ยนะครับ ในที่เราเห็นภาพกันมาเนี่ยก็มันเรื่องราวก็คือกระบวนการที่ถักทอกันนะครับ ระหว่าง ในโดยเฉพาะทางภาคเหนือของเราเนี่ยก็คือทางบนดอยนะครับ แล้วก็เราก็คนในเมืองนะครับ อันนี้คือสองบริบทนะในสมัยก่อนเนี่ยบริบทตรงนี้ยังไม่ค่อยเป็นประเด็นมากนักนะครับ แต่เนื่องจาก ทาง ประชากรศาสตร์ก็ดี โดยภาพรวม
ครับ ครับโครงการ ประเทศไทยไร้หมอกควันเนี่ยเป็นโครงการสำคัญในโครงการมุ่งเป้า ซึ่งเป็นโครงการหลักในชุดโครงการท้าทายนะครับเนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยก็มีปัญหาทางสังคมและเศรษฐกิจหลายๆอย่างซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศซึ่งเรื่องใหญ่ๆทำนองแบบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือกันมีองค์ความรู้เข้ามาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็ต้องร่วมมือกันตั้งแต่ องค์กรที่ใช้ในการบริหารงานวิจัยนะครับเรียกว่าเครือข่ายกวช แล้วก็ผู้ปฏิบัติการวิจัย ทั้งในมหาวิทยาลัยต่างๆและในชุมชนและเรื่องใหญ่ทำนองแบบนี้เนี่ยต้องมาประสานความร่วมมือกันก็เลยได้ จัดตั้งชุดโครงการโครงการท้าทายหรือว่า Thailand Grand Challenge ขึ้นนะครับเพื่อที่จะดำเนินการ สำหรับโครงการ ประเทศไทยไร้หมอกควันเนี่ยก็เริ่มทำงานมาเกือบจะครบปีหนึ่งแล้วนะครับก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทำอย่างไรที่จะหาองค์ความรู้ ให้เข้าใจแน่นอนว่าปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็จะจัดการแบบบูรณาการทั้งในระดับองค์ความรู้และในระดับการบริหารจัดการในพื้นที่อย่างไรครับ
งบประมาณในการจัดการครั้งนี้เนี่ย การวิจัยครั้งนี้ค่ะ ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คะ
โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่มากนะครับแล้วก็ร่วมมือกันกับหลายหน่วยงานในปีแรกเนี่ยได้กำหนดงบประมาณไว้ที่ปีละสี่สิบล้านบาทครับ
แล้วตอนนี้ใช้ดำเนินการไปเอ่อสำเร็จเรียบร้อยถึงไหนยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงดำเนินการในปีที่หนึ่งนะครับก็ทำงานมาได้ประมาณแปดเดือนนะครับณขณะนี้ก็เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น มีองค์ความรู้ว่าปัญหาเนี่ยหมอกควันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็มีการวางแผนที่จะบริหารจัดการในเรื่องสามเรื่องนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้มีการ ลดการเผาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยถ้ามีการเผาเกิดขึ้นเนี่ยจะจัดการเรื่องปัญหาหมอกควันอย่างไรบ้างประการที่สามคือเมื่อมีหมอกควันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะลดความรุนแรงของหมอกควันได้อย่างไรครับ
จะเห็นว่าเป็นการดำเนินการเนี่ยเขาบอกว่าครบวงจร คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพราะเราทราบดีว่าว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้หรือว่าลดเหลือศูนย์ตั้งแต่ต้น สิ่งที่ทำอยู่นั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่บอกว่าเอานักวิจัยเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเก่งในแต่ละด้านมาเพราะว่าการดำเนินการครั้งนี้ ต้องอาศัยทั้งเรื่องในเชิงเทคนิคครับผมยกอย่างที่ท่านอาจารย์จิรฤกษ์ได้พูดถึงไปแล้วว่า ถ้าหากว่าจะ ป้องกันตั้งแต่ต้นนะลดหมอกควันก็คือต้องหาวิธีการอื่นที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่ต้องปลูกข้าวโพดซึ่งเป็นต้นต้นตอได้ไหมนะครับหรือหาเรียกว่าหาอาชีพอื่นเสริมเขา หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดปลูกข้าวโพดแล้ว เอ่อเรียกว่าวัสดุนะครับที่เหลือจากการเกษตรเนี่ยจะไม่เผาจะทำอย่างไร นะครับหรือแม้กระทั่งถึงตรงกลางทางที่บอกวิธีการตรวจวัดแต่สิ่งสำคัญครับก็คือเรื่องของตัวหน่วยงานที่รับผิดชอบครับ ครับส่วนที่เราเห็นภาพว่าจะต้องแนะนำต่อนะครับท่านอาจารย์เสริมเกียรตินั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการก็คือว่า ระหว่างทำงานวิจัยนั้นเนี่ยครับเราคงไม่สามารถจะทำงานจนเสร็จแล้วส่งไปให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลได้ การวิจัยครั้งนี้จึงจำเป็นต้องมีความร่วมมือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนที่ได้ดูแลนะครับเช่นเรื่องเกษตรใช่ไหมฮะเรื่องของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวมหาดไทยเองที่ดูแลพื้นที่อันนี้คือสิ่งที่ต้องที่ที่ต้องทำด้วยกันซึ่งขณะนี้เขาก็วิเคราะห์ได้ชัดเจนครับว่า เช่นเรื่องการพัฒนาเรื่องพื้นที่สูงเนี่ยมีถึง หกสิบห้า หน่วยงาน การพัฒนาเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยก็มีอีกหลายสิบหน่วยงานตรงนี้ครับจะต้องดึงเข้ามามีส่วนร่วมเขาจะได้นำเอาผลจากการวิจัยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของข้อมูลจากเขาเองรวมทั้งผลที่ได้รับเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อย่างนี้แล้วเนี่ยจึงจะเกิดการแก้ปัญหาอย่างจริงจังครับ
แล้วในส่วนของปีที่สองนะคะ จะมีการตั้งงบประมาณไว้หรือยังคะแล้วจะดำเนินการต่อเนื่องยังไงแบบไหนยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าโครงการนี้ดำเนินการไป ผลการดำเนินการเบื้องต้นก็เป็นไปตามแผน ในปีประมาณสองห้าหกหนึ่งเนี่ยก็ได้กำหนดงบประมาณไว้ที่ประมาณปีละสี่สิบล้านสำหรับดำเนินการครั้งต่อไป
อาจารย์สมเกียรติคะแล้วอย่างปัญหาคะในส่วนที่ในพื้นที่เราเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับ
ปัญหาที่เราพบเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่ที่เราเจอตอนนี้ก็คือในเรื่องของ พฤติกรรมของของคนในพื้นที่ที่เขา พูดง่ายๆการใช้ที่ดินที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจาก ทางผู้จัดซื้อข้าวโพดหลายหน่วยงานที่เขาพยายามที่จะร่วมมือโดยการไม่รับซื้อข้าวโพดที่ไม่มีที่มาที่ไปของ การใช้พื้นที่ที่ผิดกฎหมายทำให้ปีนี้ ราคาข้าวโพดนี้ก็ก็ตกลงไปมากเพราะประชากรเขาเริ่มทราบแล้วว่าถ้าเขาไปทำอะไรที่ผิดแล้วมีผลกระทบกับสังคมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญผมว่าโครงการนี้สำคัญที่มันอยู่ที่ว่าเป็นโครงการที่เรา อย่างที่ท่านเลขาว่าเราต้องพยายามใช้ความรู้เข้าไปแก้ไขปัญหา โดยโดยโดยโครงการนี้มันเป็นความร่วมมือของกลุ่มมหาวิทยาลัยที่พยายามที่จะ ทำให้ชาวบ้านเขาเห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นเลยจริงๆแล้วเนี่ยรายได้น้อยมากนะครับเออถ้าไปคิดแบบให้มันรู้จักต้นทุนหรือว่ากำไรจริงๆเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้กำไรเลยอันที่สองคือผลที่เขาทำเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผลกระทบกับเรื่องของสุขภาพอย่างยิ่งนะครับตรงนี้นะงานวิจัยในเรื่องของด้าน health science ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆปัญหาของทางภาคเหนือเราเนี่ยเรื่องของมะเร็ง ทางเดินหายใจหรือมะเร็งตับปอดเนี่ยสูงมากกว่าภาคอื่นๆซึ่งเขาอาจจะไม่รู้มันเกิดจากอะไรแต่ผมว่าผลจากการวิจัยตรงนี้มันจะตอบโจทย์และเขาจะเข้าใจเมื่อเขามีความตระหนักแล้วเนี่ยผมว่ามันจะส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาพยายามที่จะปกป้อง community หรือสุขภาพของคนในในท้องถิ่นเขาเองอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นโครงการที่จะก่อให้เกิดผลกระทบในแง่ของเศรษฐกิจสังคมเพราะปีที่แล้วเนี่ยเราสูญเสียไปเกือบประมาณหมื่นล้านนะครับต่อปีส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของทั้งการท่องเที่ยวที่เราสูญเสียการเพราะคนเขาหนีหมดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพที่ต้องรัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาต่างๆพยาบาลต่างๆตรงนี้ผมคิดว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งต้องเรียนท่านเลขา
อาจารย์ครับทางโครงการได้สร้างเครื่องตรวจจับ มลพิษนะครับที่มีราคาประหยัดมากกว่าของที่นำเข้าจากต่างประเทศและมีคุณภาพนะครับไม่ทราบว่า
ครับผม นะครับครับผม ครับ
จะมี การที่จะขยายในการก่อสร้างตรงนี้เพิ่มหรือวางจุดพอยต์เพิ่มเติม
ครับอันนี้แน่นอนครับตอนนี้อยู่ในระหว่างของการทดลองในการเก็บข้อมูลแล้วก็พยายามที่จะ validate มันให้มันข้อมูลนั้นมันถูกต้องเพื่อให้มันสอดคล้องกับในงานของภาครัฐแล้วหลังจากที่เราทดลองในนำร่องนี้แล้วเนี่ยในในเฟสที่สองเฟสสามคือปีที่สองปีสามเราก็ขยายผลไปอีกแล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำมาประมวลผลเพื่อที่จะทำให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
จริงนอกเหนือจากเครื่องมือที่ว่าแล้วเนี่ยจริงๆยังมีเครื่องมือยกอย่างเช่นเครื่องที่ใช้เอ่อเอาเศษซังข้าวโพดนะครับมาอัดเป็นแท่งเป็นเชื้อเพลิงจริงเครื่องมือพวกนี้มีแล้ว ซึ่งขณะนี้ที่ผ่านมาแนววชก็ได้ประสานกับกระทรวง พลังงานนะกระทรวงพลังงานก็เจียดจ่ายเรียกว่างบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับมาช่วยคือเรื่องของการพลังงานทดแทนมาช่วยทำซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญวชเองนั้นเนี่ยในนามคปชนั้นเนี่ยก็ช่วยพัฒนาเรื่องของเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือนะครับเพื่อจะสู่ในในเรื่องของเชิงเชิงที่เอามาใช้จริงได้งั้นถ้าเครื่องมือต้นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีส่วนที่จะช่วยเสริมให้เอกชนเนี่ยมาผลิตเพราะว่าพวกนี้ต้องผลิตออกมาเป็นเรื่องจำนวนมากๆนะครับเพื่อจะได้ใช้แล้วก็อาจจะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการที่ต้องตรวจจับเนี่ยก็ซื้อหาไปนะครับโดยใช้งบประมาณภาครัฐนะครับซื้อหาไปติดตั้งตามที่ต่างๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็รู้สึกว่าเดือดร้อนหรือรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาพอเห็นสภาพจริงเพราะเราบอกเขาว่าหมอกควันมันเยอะเกินไปเขาก็ไม่ไม่ทราบว่ามันเยอะขนาดไหนใช่ไหมแต่ถ้าเครื่องมือตรวจจับเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนนะ
ตอนนี้เครื่องมือตรวจจับตัวนี้นี่มีอยู่ กี่ที่คะทำไว้กี่ที่คะ
ตอนนี้ที่ที่เราทำ
ตัวมีที่นี่ที่เดียว
วันนี้ที่เครื่องมือที่ใน lab lab scale นี่มีมีมีอยู่หลายเครื่องแต่ที่เรามาเอ่อ เอ่อมามา
สาธิต
มาสาธิตเนี่ยจะอยู่ที่อยู่ในเซิร์ฟในเครื่องหนึ่ง แล้วก็เราก็จะ move ไปติดตั้งที่น่าน แล้วอีกเครื่องหนึ่งเราจะสร้างที่แม่เหียะโครงการนี้ก็คงจะมีสองเครื่องใช่ไหมครับเฟสแรกเนี่ยนะครับที่เป็น mobile set ที่สามารถตรวจทั้ง พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า อุณหภูมิอะไรต่างๆเหมือนกับเป็น สถานีอากาศนะครับ
โครงการย่อยที่สอง ชุมชนปลอดภัยจากหมอกควัน ปัญหาไฟป่าของไทยมีสาเหตุมาจากมนุษย์ทั้ง